อ่ะไปเสือเพิ่นไปนั่งพุ่นแล้วเนาะ บัดนี้ก็คงจะได้เวลา พอสมควร บ่ฮอดสามทุ่มก็ยาเพราะว่า ประธานมาฮอดแล้ว หลวงพ่อแห่งมาถ่าตั้งแต่ห้าโมงแรงผม ก็ขอเจริญ ขอนิมนต์ท่านเจ้าคุณพระรัตนากรวิสุทธิ์ รองเจ้าคณะจังหวัดสกลนคร พิจารณาผ้าบางสุกุลไตรสุดท้าย สปอตไลท์ปิดทั้งหมดเด้อ
ตาลปัดเด้อนะ บ่
สปอตไลท์อยู่เซในบอลปิด
เรือทอดแล้วจังเอาแล้ว อ่ะวีนี่บ่ได้เก็บบ่เสร็จ มาอามวีเนาะฮอด จะเตรียมวีเด้อมาอามวีใหญ่นี่
เอาไม้ไปไว้ให้พระครูเจเพิ่นสวดหาไฟให้แน่
เจ้าก็ตกนะอันนี้แหละพุ่งใส่มันตกไปอีกนะ
ก็จะติด บ่ตัวน่ะติดอะไร
นี่ก็แม่นบ่นี่
แม่นนี่บังไฟนี่
ตุยตุยหน่อยตุ้มเลย มื่นศาสตร์เด้อนะ
ญาติโยมทุกท่านประนมมือ หาแบตไปเลยแบต เพิ่นขึ้นไปสวดหาไฟสวดภูมินะ หาโอมหาอย่างไปช่วยกันปะเนรวัดเฮานะสปอตไลท์อันนี้มัน บอกเออเอาปิดซะสปอตไลท์ ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระเทพวรมุนีเจ้าคณะจังหวัดนครพนม ที่ต้นจำปาพระเดชพระคุณก็จะจุด
ใกล้เดิมปิ่นมาเดินนี่ไฟมาเดินนี่ไฟปูน
พระครูเชียงรายพร้อมหรือยัง
พร้อมครับ
อ่าพนมมือ ใต้เทียนในเพิ่นระบบเปียก เอาสาธุพร้อมกันสามครั้ง สาธุ สาธุ สาธุ
โยโยโย่เขาอยู่ในแจฮะ
ออกไหน มักของมัน
มานังเท
สุต วา
ตุมหา รา ชิกาเทวา สัตมนุสา เว สุ งจา ตุมมานัง สัตตังสุตวา ตาวติงสา เท วา สัตตมนุสา เว สุ ง ตาวติงสา นังเทวา
บ่เป็นหยังครับได้ไหมไม่ไปเลย
นั ง สัตตังสุตวายามา เท
เท
วา สัตตมนุสา เว สุ ง ยามา นังเทวา นัง สัตตังสุตวา ตุสิตา เท วา สัตตมนุสา เว สุ ง ตุสิตา นังเทวา นาวา นิ
มานาร
ร ติ
ติ
เทวา
สัต
สัต
ม
ม
นุ
นุส
ส
มา
นา
นารติ
น
นังั
ง
เท วา นัง สัตตังสุตวาปา
ปารานิ
รานิ
เมตาวาสวัตต
ติ
ิ มา นา รติ นา สัทธา โตตาวาปะ นิ เมตาวาสวัตตา สัทธ มนุสสา พระ มาปาริสัต
ตมนุสา เว สุ ธัมมปริสัจจา นัง เท วา
ดีได้บ่
นั ง สัตตังสุตวา
ไม่เจ้าอาวาสเนาะ
มาปะ
เออ โอ้มาคอพี่เสื้อเปื่อยเลย
โล หิตาเท
ฮอตคอพี่ขนาด
วา
เสื้อเปื่อยเลย
สัตตมนุสา เว
ส
สุ
งพระมาป
ปะโล
โล
หิตานั
หิตา นัง
งเทวา
วา นั
นั
ง
ง
สั
สัตตั
ทธัง
ง พุทธ
ต วามหาพร
วา ม หา ปะ
หมา
มา เท วา
สัทธ มนุสสา เวสุ มหาพรหมา นังเท
วา
นา ตัง สุต วา ปาริตตา ภา เท วา สัตตมนุสสา เว
เท
วา นา ต วา
ปมานา ป
เทวา สัตตมนุสสา เว สุ อัปปัง สัทธัง สุต วา อาภัสสรา เท วา เว สุ อา ภัสสรา นังเท วา นัง สัทธังสุต วา ปาริต สุภา เท วา สัตตม นุสสา เว สุ ปาริต สุภา นังเท วา นังปมานาสุภา เท วา สัตตม นุสสา เว สุ งอัปปมา นาสุภา นัง
เท วา นัง
สัทธังสุตตวา
สุภ
ภากิน กา เท วา สัทธมนุสสา เวสุง สุภกิน กา
นังเทว
วา นัง สัทธังสุตตวา เว หัพพลา เทวา สัทธม นุสสา เว สุ ง เว หัพพลานัง
เทวา
นัง สัทธัง สุตตวา วิหา เทวา สัทธม นุสสา เว สุ ง อวิหานังเท
วา นัง
สัทธังสุตตวา
อัตตปะ
เทวา สัทธม นุ
สา เว สุง
อย่าฟาบสิเธอ
อัตตปา นั
ไม่ฮอดยอดซะก่อน
เท วา นัง สัทธังสุตตวา สุตสา เท วา อัตตม นุสา เว สุ ง
กลัวใจกวน
สุตสา นั งเทวา
เมียนตนเมียนโต
นัง
อืม
สัตตัง วา สุทัสสี เทวา สัตตมนุสา เว สุง สุทัสส
นี่ล่ะหีบีหีบเอวกันโบราณ
นั ง เทวา
โบราณเพิ่นเฮ็ดเป็นปริศนา
นั
คุมฟืนคุมไฟฮอดยอด
ง สัตตั งสุตวา อากา ตกา เทวา สัตตมนุสา เว สุง
สาธุพร้อมกันสามครั้ง สาธุ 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 ยอดกระลงคือเก่า บอกขั้วใต้ขั้วเหนือ กะระวังตะมัดไฟเด้อไม่ออกเฮาเด้อ มัดไฟไม่สิ้นปฏิแล่น ตาปีนไปพุ่นนะ เป็น ถวายภัตตาหารเพล หดแถวลุ่มไว้บนมัดไฟตกลง ใครบ่อยากถือน้ำก็ยับออกเด้อ เอาหลวงพ่อปฏิเมื่อแล้วรถเพิ่นจักอยู่ไสบัดนี้ หลวงพ่อจะไปหนองคายตีสี่มื้ออื่น เออเจ้าคุณหนุ่ยออกตีห้า นี่หลวงพ่อรถอยู่พี่ เอาไปสินอนนี่ก็นอนไปสิเมื่อก็เมื่อไป อยู่ดีไม่แห้งมันยืนมันยืนรวยรวยเด้อ ที่สองเด้อพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สองสอง เมื่อกี้นี้ออกอายุเราแล้วศูนย์สาม ออกวันเกิดไหมศูนย์สามสามศูนย์ กับวัดไข่อยู่โรงพยาบาลก็ไม่แต่สามเก้าสามแปดสามเก้าสามแปดครูหาบ่ได้จักบาท เขาบอกมาปั่นเลย อืมเขาว่าไปเฮ็ดโรงทานมาแล้วอาจารย์ว่า เออเมียนตนเมียนโตโอนเอ้ย เมื่อจำนี่แล้วครูบาอาจารย์ก็จะเฮ็ดนำ หลวงพ่อใหญ่เพิ่นก็มา เงินค่าส่งสการ ด็อกเตอร์พิชิตคุณแหวนอ้นมาเปิดกับมาซอย สุดท้ายเรื่องหมายเงินร่ำรวย ลงทานเอากับมดระบบ